หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
นักเตะคลาสใหม่ฉายแสงสปอตไลท์ที่ฟอร์มเยี่ยมถูกจับตามองและผู้เล่นที่ย้ายทีมจนกลายเป็นที่ฮือฮาพร้อมเล่นมันๆได้แล้ววันนี้ที่ FIFA Online สี่ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลยเซอร์เจมส์คันทรีคลับเขาใหญ่โรงแรมคุณภาพสัมมนาจัดเลี้ยงจัดงานมงคลศูนย์ฝึกซ้อมกีฬาพร้อมสุดยอดสนามกอล์ฟครบในที่เดียวสนใจติดต่อ ศูนย์ สาม หก สาม สี่ สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ หรือคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อรับโปรโมชั่นพิเศษได้เลยครับแคมดิดคาเฟ่ร้านคาเฟ่สุดพิเศษอร่อยถูกใจทุกเมนูใกล้สนามบินขอนแก่นโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สี่ หก แปด สาม หก สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง แมนยูแต่ทำผลงานได้ตามเป้าในนัดที่ผ่านมาขึ้นมาอยู่อันดับห้าของตารางโดยแข่งน้อยกว่าทีมอื่นๆอยู่จากโปรแกรมกลางเดือนกันยายนที่เลื่อนไปสถานการณ์ยังคงเปิดกว้างในการลุ้นท็อปโฟร์ซึ่งโปรแกรมเดือนนี้จะมีความสำคัญต่อการเก็บแต้มเพื่อลุ้นปลายฤดูกาลเหมือนกันฝากกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราในการผลิตวิดีโอด้วยนะครับขอบคุณครับบรรยากาศหลังชนะเอเวอร์ตันแม้จะต้องลุ้นเหนื่อยถึงท้ายเกมแต่ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขสโมสรได้เตรียมเสื้อไว้ให้โรนัลโดสกรีนเลขเจ็ดร้อยซึ่งหมายถึงประตูที่เขาทำได้ในนามสโมสรตลอดอาชีพค้าแข้ง เพื่อนๆน้องๆภายในทีมร่วมแสดงความยินดีถ่ายรูปพร้อมกันครับเป็นบรรยากาศที่น่าประทับใจอย่างยิ่ง โรนัลโดเล่นได้ดีที่สุดเกมหนึ่งในฤดูกาลนี้มีส่วนกับเกมรุกและเกมรับช่วยไล่บอลฟิตมากขึ้นสนุกกับเกมความมุ่งมั่นและแรงกระหายของเขายังเต็มเปี่ยมทำให้แฟนคลับและแฟนบอลฟินและอิ่มเอมไปกับความสำเร็จนี้นอกจากพี่โดที่เล่นได้ดีแล้วแนวรุกอีกคนที่ยิงได้ต่อเนื่องมีชื่อบนสกอร์บอร์ดเหมือนกันนั่นคืออันโตนียิงไปสามประตูในลีกมีส่วนกับเกมริมเส้นที่ไหลลื่นและท้าดวลตัวต่อตัวเพื่อเล่นงานพื้นที่ด้านข้างเอริกเทนฮากกล่าวชื่นชมปีกคนเก่งผมพอใจกับประตูที่เขายิงได้แต่เราต้องเดินหน้าต่อเขาต้องยิงให้มากกว่านี้ต้องใช้ความเร็วและการลากเลื้อยที่ดีของเขาในการสร้างผลงานให้ดีขึ้นอีกต้องหลากหลายกว่าเดิมถ้าเทียบกับเกมอาร์เซนอลที่เขาลงเล่นเกมแรกกับเกมเอเวอร์ตันเขามีวินัยมากขึ้นยืนตำแหน่งดีขึ้นอันโตนี่ยังอายุน้อยทีมสามารถจะพัฒนาเขาต่อได้แต่เขาต้องยกระดับตัวเองขึ้นมาด้วยเช่นกัน ตัวรุกชาวบราซิลเอาชนะการดวลตัวต่อตัวบนลูกภาคพื้นดินสี่ครั้งจ่าย key pass ไปสามครั้งซึ่งเป็นอันดับหนึ่งครับและยังจ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายถึงสิบหกครั้ง อันโตนี่เผยความรู้สึกหลังเกมว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่ได้สร้างประวัติศาสตร์ได้อยู่กับความฝันตอนตื่นลืมตาขึ้นมาขอบคุณทุกคนที่ช่วยผมทำมันได้ขอบอกเลยว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นเดินหน้ากันต่อเพื่อประตูถัดไป นับเป็นการเติมเต็มผู้เล่นเกมรุกที่ตอบโจทย์แท็กติกเอริกเทนฮากอย่างแท้จริง เมื่อคืนวันอาทิตย์นอกจากชัยชนะสำคัญแล้วยูไนเต็ดยังได้รับกำลังใจจากอดีตนักเตะและอดีตโค้ชของทีมที่ตามไปเชียร์เงียบๆ ไม่ได้ให้มีข่าวอะไรมากมาย แต่ก็มีแฟนบอลเห็นเขาและถ่ายรูปเก็บไว้ ไมเคิลคาริกตามไปเชียร์ปีศาจแดงที่กูดิสันพาร์ค หลังก่อนหน้านี้ต้นฤดูกาลเจ้าตัวก็ตามมาเชียร์ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหลายนัด คาริกกล่าวอำลาทีมไปเมื่อปีก่อน และเขาก็ทำแบบที่เขาเคยพูดเอาไว้ ผมจะยังเป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตลอดไป และจะเข้าชมเกมให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ผมอยากอวยพรให้ทีมงาน สตาฟและนักเตะ รวมถึงแฟนบอลทุกคนโชคดีในอนาคต ผมตั้งตารอที่จะอยู่บนอัฒจันทร์เพื่อตามเชียร์ผู้เล่นทุกคนในฐานะแฟนบอล หลังเกมนั้นมีควันหลงจากมาคัส แรชฟอร์ดที่ตั้งคำถามเกี่ยวกับการตัดสินของผู้ตัดสินในเกมล่าสุดครับ แรชฟอร์ดยิงเข้าไปและในมุมมองของเขาคิดว่ามันควรเป็นประตู แต่ถูกจับแฮนด์บอลจากจังหวะที่ลูกบอลกระดอนขึ้นมา แฟนบอลและนักวิเคราะห์ต่างประเทศพูดถึงเหตุการณ์ที่คล้ายๆกันในเกมเวสต์แฮมเอาชนะฟูลแลมในช่วงคู่สองทุ่ม ที่ก้ำกึ่งเหมือนกันแต่ได้ประตูในจังหวะนั้น เกิดข้อถกเถียงว่าจริงๆแล้วมาตรฐานของพรีเมียร์ลีกในการตัดสินเป็นอย่างไรกันแน่ แรชฟอร์ดเผยความรู้สึกว่าเราเก็บสามคะแนนจากเกมเยือน แต่การตัดสินของ วี อาร์ น่าสงสัย แต่ก็ยังโชคดีนะที่ไม่ส่งผลต่อผลการแข่งขัน แรชฟอร์ดเป็นดาวซัลโวสูงสุดของทีมตอนนี้ครับ ยิงไป ห้า ประตูกับทำสามแอสซิสต์ในทุกรายการจาก เก้า เกมที่ลงเล่น โดยมีอองโตนี่ มักเซล อันโตนี่ และจาดอนซานโชตามมายิงไปคนละ สาม ประตู ต่อกันที่บทสัมภาษณ์จากริโอ เฟอร์ดินานด์ที่สนับสนุนให้เอริกเทนฮากใช้งานคาเซมิโร่ต่อเนื่องเพื่อประโยชน์ของทีม ผมมองว่าเขาสามารถลงเล่นให้กับยูไนเต็ดทุกเกมในซีซั่นนี้ อย่างที่เทนฮากได้พูดไปเขาเป็นคนที่มีประสบการณ์ คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาหลายสมัย และก็เป็นคนที่เข้าใจเกมมากๆ แม้ว่าสภาพแวดล้อมของแต่ละสนามจะแตกต่างกัน คาเซทำเหมือนกับว่าเขาชินกับทุกสิ่งแล้ว และปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว เพราะนี่เป็นนักเตะที่มีความฉลาดในการเล่นฟุตบอล แน่นอนว่าเขาจะไม่มาถึงจุดนี้เลยหากปราศจากมันสมอง เขาเริ่มเกมได้ไม่ดีนัก และก็มีส่วนพาทีมเสียประตู แต่อย่างที่เทนฮากได้พูดไปหลังเกมว่าเขาฟื้นตัวได้ทันที ไม่ตื่นตระหนก ตำแหน่งของเขานั้นสำคัญ คอยอุดช่องว่างในแดนกลางให้กับยูไนเต็ดทั้งหมด สำหรับผมแล้วในฐานะอดีตนักเตะผู้เล่นตำแหน่งกองหลัง เกมแบบนี้คุณต้องการใครสักคนที่อยู่ข้างหน้า และรู้วิธีการปัดกวาดไม่ให้คู่แข่งสร้างโอกาสได้ ตามการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศ คาเซมิโร่อาจจะได้พักในเกมดวลโอโมเนียวันพฤหัสบดีนี้ และกลับมาลงเป็นตัวจริงในเกมดวลนิวคาสเซิลวันอาทิตย์ เพราะเกมกับทีมสาลิกาดง สกอตแมคโทมิเนจะโดนแบนจากการสะสมใบเหลืองครบ ห้า ใบ ข่าวที่ทำให้แฟนๆให้ความสนใจเมื่อคืน และน่าจะลุ้นได้ไม่ว่าจะเป็นตลาดรอบต่อไป หรือตลาดซัมเมอร์ ถ้าเอริกเทนฮากต้องการนักเตะเพิ่มและแจ้งกับบอร์ดบริหาร โดยข่าวกับแบ็คขวาคนใหม่และกองหน้ายังคงมีอยู่ มีสองแนวรุกที่เชื่อมโยงกับปีศาจแดงอย่างเข้มข้นเวลานี้ คนแรกคืออวิงโลซาโน ที่อดีตเอเย่นของเขาเชื่อมั่นว่ามีโอกาสที่ปีกชาวเม็กซิกัน จะย้ายไปเล่นในอังกฤษกับทีมใหญ่ โดยมีชื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในนั้น อเลสซานโดร มอนเฟโคล่า เอเย่นที่เคยทำงานกับนักเตะ เผยกับสื่อ ผมคิดว่าโลซาโนจะย้ายทีมในเดือนมิถุนายน เขาจะมีความสุขดีกับนาโปลี แต่เขาก็มีความปรารถนาที่จะย้ายไปเล่นในทีมระดับท็อปของอังกฤษ ซึ่งเขารู้ดีว่านาโปลีก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน เขาไม่เคยปฏิเสธความชื่นชอบที่มีต่อบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริด อย่างไรก็ตามอาจจะไม่ได้ย้ายไปสองทีมนั้น เว้นแต่คาร์โล อันเชลอตติจะต้องการตัวเขาอีกครั้ง มอนเฟโคล่าทิ้งท้ายให้แฟนๆได้ลุ้นว่าเขาอาจจะย้ายไปที่แมนยูไนเต็ดไม่ก็เอเวอร์ตัน แต่ก็ไม่สามารถตัดโอกาสทีมอื่นได้ โลซาโน่เคยอยู่กับ พี เอส วี ช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบเก้า ครับ ก่อนย้ายไปที่นาโปลี ซึ่งเขาเคยลงดวลกับอาแจกของเทนฮากในอดีตเช่นกัน ทำให้นายใหญ่ปีศาจแดงคนปัจจุบันรู้ถึงคุณภาพฝีเท้าของเขา ว่ามีสไตล์การเล่นเหมาะกับทีมอย่างไร ปัจจุบันโลซาโน่อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเล่นในทุกตำแหน่งในแผนเกมรุก ทั้งปีกซ้าย ปีกขวาและหน้าตัวต่ำ มีสัญญาเหลือกับนาโปลีถึงปี สองพันยี่สิบสี่ อีกคนที่เชื่อมโยงมาตลอดนับตั้งแต่กลางปีครับ โคดี้กักโปได้รับความสนใจจากหลายทีมไม่ใช่แค่ยูไนเต็ด ลีดส์เป็นอีกทีมที่อยากได้ตัวเช่นเดียวกับเรอัลมาดริด แต่ทีมยุงทองอาจจะเล็กเกินไปสำหรับตัวรุกชาวเนเธอร์แลนด์ เดวิดออนสตีนที่หนึ่งจากเรอัลติกมองว่ามีโอกาสเหมือนกันที่กักโปจะเลือกทีมราชันชุดขาว เพราะขุมกำลังแนวรุกที่เอริกเทนฮากมีอยู่ในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้มีหลากหลายสไตล์ จะขาดก็แค่นักเตะที่บาดเจ็บบ่อยและเรื่องความฟิต ส่วนฟาบริซิโอโรมาโนยืนยันเหมือนเดิมว่าปีศาจแดงยังมีโอกาสในดีลกักโปอยู่ นักเตะมีเอเย่นคนเดียวกับเอริกเทนฮาก ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างรุดฟานนิสลอยที่คุม พี เอส วี อยู่กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เชื่อมโยงกัน นักวิเคราะห์อธิบายต่อไปว่าอีกเหตุผลหนึ่งที่น่ากลัวในเรื่องของดิวกักโปก็คือถ้านักเตะฟอร์มดีในฟุตบอลโลกปลายปีนี้ เขาอาจจะมีทางเลือกมากขึ้น ไม่ใช่แค่สามทีมที่กล่าวมาครับ ทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปก็พร้อมจะเข้ามาเสนอราคาแข่งกัน ซึ่งถ้าเจ้าตัวไม่ย้ายในช่วงเดือนมกราคม และไปรอย้ายในช่วงซัมเมอร์กลางปี การคว้าโควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของทีมต่างๆ ก็เป็นอีกส่วนสำคัญในการตัดสินใจย้ายทีมของเขาเหมือนกัน นอกจากตัวรุกที่มีข่าวในวันนี้กูรูหลายๆคนยังได้สะกิดไปที่เทนฮากว่าอย่าลืมเติมแกร่งในตำแหน่งแบ็คขวาด้วย เพราะเมื่อผ่านมาสามเดือนในฤดูกาลปัจจุบันชัดเจนว่าเดียโก้ดาโลอาจจะยังไม่เหมาะกับการยืนระยะตลอดทั้งฤดูกาล ซึ่งนายใหญ่ปีศาจแดงต้องเพิ่มความแข็งแกร่งและการแข่งขันในตำแหน่งนี้เหมือนกับที่ทำกับลุคชอและไทเรลมาลาเซียในตำแหน่งแบ็กซ้ายทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับทุกข่าวของวันนี้ร่วมแสดงความเห็นกันได้เหมือนเดิมครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเราถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกันและหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ